นะมีคำเชื่อมด้วยโทษที but she dislike him อันนี้บวกหรือลบ คำนี้เป็น บวกหรือลบ บวก ต้องบวกนะฮะ นะครับ ใช่ dislike มันเป็นลบหน้าเป็นลบหลังจะเอ่อโทษทีหลังเป็นลบหน้าต้องเป็นบวกเขาบอกแล้วว่ามันตรงกัน ข้ามมันตรงกันข้ามกัน คำนี้นักเรียนก็ถ้ามี choice สี่ตัวเนี่ยนักเรียนต้องหา choice ที่เป็นบวก อันไหนก็ตามที่เป็นลบตัดออกเข้าใจนะครับเป็นต้นอ่ายกตัวอย่างมาดูข้อไหนดีข้อสองอ่าดูตัวอย่างที่สองแล้วนะอ่ะ One hamburger One hamburger for lunch usually suffice for John but for Jim J ตัวใหญ่เลยลูก J ตัวใหญ่นะ ชื่อคนชื่อคน J ตัวใหญ่ แฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้น suffice สำหรับไอ้จอห์นแต่สำหรับจิมนั้น ไม่พอ นักเรียนขีดเส้นใต้หรือวงกลมที่คำว่า but มีคำว่า but อยู่ แสดงว่าเมื่อเจอคำว่า but แสดงว่ามีคำตรงกัน ข้ามอ่าดีแล้วมีคำตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นคำที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยที่เราแปลไม่ออกเนี่ยมักจะตรงกันข้ามกับคำที่อยู่ข้างหลังแน่นอนชัวร์แท้แน่นอน นักเรียนตีความหมายเอาแปลไทยเป็นไทยฟัง แฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้น suffice สำหรับไอ้จอนแต่สำหรับไอ้จิมเนี่ยไม่พอ ฟังอีกครั้งหนึ่งโปรดฟังอีกครั้ง แฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้น suffice สำหรับไอ้จอนแต่สำหรับไอ้จิมเนี่ยไม่พอสำหรับมันหรอก suffice น่าจะแปลว่าอะไร พอถูกต้อง เมื่อไอ้นี้ไม่พอข้างหน้าก็ต้องแปลว่าพอเพราะฉะนั้น suffice แปลว่าพอแปลได้เลย พอเพียงเพียงพอ นะฮะ แปลว่าพอเพียงหรือพอแล้วพอเหมาะพอควรพอ suffice แปลได้เลยอัตโนมัติ เข้าใจไหม อ่าซึ่งถ้าเราไม่มีบัตรให้ดูเนี่ยหรือเราไม่ได้อ่านอะไรเลยเนี่ย นักเรียนคิดว่า ยังไงมันจะแปลออกไหมดูแค่คำว่า suffice คำเดียวเนี่ยดูออกไหมดูยากหน่อยถูกไหมครับอาจจะดูแล้วคุ้นๆเกิดมาเคยเห็นแถวไหนว่า นะครับถ้านักเรียนดูข้างหลังข้างหน้าก็จะชัดเจนขึ้นกว่าเดิม ต่อไป เนี่ย นะ similarity นะ คำเชื่อมที่เหมือนกัน อ่ะจดก่อนคำเชื่อมที่เหมือนกัน ถ้านักเรียนเจอคำเชื่อมประเภทที่เหมือนกันเนี่ยมีอะไรบ้างอ่านด้วย ส่วนใหญ่แล้วเป็นตระกูล and นะครับ and เขียนเพิ่มเติมลงไปด้วย and <coughs> in addition นะฮะ อะไรอีก ถ้านักเรียนเจอ and in addition besides in fact พวกนี้ความหมายเดียวกัน อ่ะเขียนเพิ่มเติมลงไป Moreover likewise เจอพวกนี้นักเรียนจำไว้ว่าหน้าหลังเท่ากัน หน้าเป็นบวกหลังเป็นบวกหน้าเป็นลบหลังเป็นลบก็คือเท่ากันนั่นเอง ไอ้พวกนี้เมื่อกี้เป็นอะไร หน้าเป็นลบหลังจะเป็น บวกในในข้อเมื่อกี้ ใช่ไหมถ้าเป็นเชื่อมด้วยบัตร ต่อไป ถ้าพวกตระกูล and เนี่ย ไอ้พวกตระกูลนี้หน้าเป็นลบหลังก็จะเป็น เท่ากันเท่ากันหน้าเป็นลบหลังจะต้องเป็นลบหน้าเป็นบวกหลังก็จะต้องเป็นบวก ไอ้พวกนี้หน้าหลังจะเท่ากัน เมื่อพวกนี้หน้าหลังเท่ากันขึ้นมาเนี่ยนักเรียนก็ต้องดูว่า มีคำศัพท์อะไรที่พอเดาความหมายได้บ้าง เช่น ข้อที่หนึ่ง Chimp gets confident ลิงชิมแปนซีนะได้รับความ confidence gets แปลว่าได้รับ ได้รับความ confidence จากการสัมผัสลิงตัวอื่นๆ just as มีคำว่า just as อยู่ก็คือมาจากข้างบนเนี่ย เช่นเดียวกับคนนะครับ derive comfort จากการสัมผัสคนอื่นๆแสดงว่า derive มันตรงกับคำไหน ตรงกับคำไหน ลิงชิมแปนซีได้รับความมั่นใจความอบอุ่นจากการสัมผัส ลิงตัวอื่นๆเช่นเดียวกับคนได้รับความ อบอุ่นแสดงว่านี่ตรงกับคำว่าได้รับนั่นเอง derive ก็แปลว่า get ก็คือเท่ากัน ไม่ตรงข้ามเพราะแปลว่าเหมือนกันนั่นเองเข้าใจนะครับ พอเข้าใจไหม อ่าถ้าเราแปล derive ไม่ออก เราก็แปลได้เลยแปลว่า get เพราะดูจากคำว่า just as นั่นเอง ต้องพยายามลิงก์หาให้เจอหน่อย โอเคเป็นต้น ต่อไปเดาด้วยเหตุและผลและ sense ที่เหลืออื่นๆเนี่ยมันใช้แทนกันได้หมดแหละ เหตุและผล พวก because พวก so พวกเหตุและผล because แปลว่าอะไรเพราะว่าอ่า เช่น โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลที่จุดๆดังนั้นฉันจะพาคุณแม่ไปรักษาสักหน่อยเป็นโรงพยาบาลที่บวกหรือลบ อ่า มิสเตอร์สโลมเลยฮึ่งตลอดบอกให้เยอะ เป็นคนที่จุดๆดังนั้นฉันไม่ค่อยชอบสระบุรีเท่าไหร่บวกหรือลบ เออเหตุและผลนี้ sense เลย make sense ไปเลยลูกถ้านักเรียนเจอ so because เนี่ยนักเรียนก็ต้องดูหาเหตุและผล นะครับ ส่วนใหญ่เป็นตระกูล so กับ because เช่นอ่าอย่างตัวอย่างที่ไหนดีตัวอย่างข้อที่หนึ่งอ่ะ เขาให้หาความหมายของคำว่า illuminated ซึ่งเราอาจจะไม่คุ้นเคยอะไรเลยกับคำนี้เกิดมาเพิ่งเจอเป็นครั้งแรก เราไม่ต้องใช้ไฟฉาย เราไม่ต้องใช้ไฟฉายฟังดีๆนะเพราะว่า แสงจันทร์ดวงจันทร์นั้น illuminated ทางเดินชัดเจนแล้ว เราแปลได้เลยว่า illuminated แปลว่า ส่องสว่างอ่ะส่องแสงส่องสว่างให้แสงนั่นเองอ่ะแสดงว่าเราใช้ได้ให้แสงส่องแสง อ่าแสดงว่าเราได้นี่หว่า อ่า เห็นไหมบอกว่าเราตั้งใจจริงไม่แพ้ใครในเอเชียแปซิฟิก นักเรียนเดาจากคำว่า because นักเรียนก็จะดีขึ้น เราไม่ต้องใช้ไฟฉายเพราะว่า ดวงจันทร์แสงจันทร์นั้นจุดจุดจุดทางเดินชัดเจนแล้ว ส่องแสงให้แสงสว่างชัดเจนแล้วเป็นต้น โอเคนะครับอ่านี่คือเหตุและผลนักเรียนอ่านได้ไอ้พวกนี้นักเรียนต้องไปอ่านนะลูกมันเป็นเรื่องที่ต้องสะสมครูนะไม่สามารถส อนหนึ่งวันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาทีเนี่ยนักเรียนเก่งเลยไม่ใช่ นักเรียนต้องไปฝึกอ่าน เงียบเอาเงียบก่อนนะให้เงียบก่อนหนึ่งนาที ไอ้คนตั้งใจเรียนก็ตั้งใจเรียนไอ้คนไม่เงียบก็ไม่เงียบนะฮะเห็นไหมคนที่เขาตั้งใจเรียนเขาบางคนเขาไม่ได้เก่งมากนะแต่เขาก็ตอบครูนะได้ครูนะสังเกตแล้วหลายคนเลยนะฮะเหมือนเมื่อกี้น้องที่เขาตะโกนออกมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้เก่งหรือไม่เก่งอ่ะคือมันมันเดาได้อ่ะบางทีมันก็เป็นแค่ทริคเทคนิคที่ธรรมดามากคือคนทั่วไปก็เดาได้นะฮะไม่จำเป็นต้องเก่งหรือไม่เก่งนะฮะ โอเคนะเพราะฉะนั้นทุกคนมีค่าเท่ากันคือจะตั้งใจเรียนขนาดไหน นะฮะแค่นั้นเองนะฮะ อ่าจะเอาแบบครูนะโหดๆหรือเอาแบบสบายๆสบายหรือโหดทำได้ทั้งสองอย่าง อ่าถ้าสบายก็ต้องตั้งใจเรียนนะฮะเล่นเล่นได้นะตอนครูนะพาหัวเราะก็หัวเราะไปแล้วนะฮะพอตอนเรียนก็ต้องเรียนลูกแยกให้ออกนะฮะ อ่ะ ทีนี้ดูข้อถัดไป นะฮะเดาจากคำจำกัดอันนี้เหตุและผลนะลูก reason result อ่าเหตุและผล โทษทีจดไปก่อน เหตุและผล ต่อไปให้นักเรียนเดาจาก คำจำกัดความ ครูนะเบลอๆช่วงนี้บอกครูนะด้วยเขียนตกตรงไหนแม้แต่ภาษาไทยครูนะก็เขียนตก พอดีครูนะสอนติดกันเจ็ดวันถ้วนนะฮะ ติดกันทุกวันทั้งวันแล้วก็เย็นนี้ครูนะต้องไปสอนพี่ม ห้า ในโรงเรียนครูนะในเมืองอีกนะฮะห้าโมงครึ่งนะฮะ อีกรออยู่ที่ห้องอีกห้าสิบคนนะฮะที่ห้องเรียนครูนะเองนะฮะ นักเรียนต้องเห็นใจ นะฮะลำคอครูนะด้วย เพราะว่าครูนะต้องสอนอย่างเดียวเพราะอย่างครูนะเอ่อออกแรง ด่านักเรียนเลยมันไม่ดี เหนื่อยนะหน้าตาดีมีรถขับโทรศัพท์มีโปรแกรมไลน์แต่ว่าใกล้ตายด้วยเพราะว่าออกเสียง อ่ะเราไม่รู้ความหมายคำว่า vivisection vivisection น่าจะแปลว่าอะไร คำจำกัดความคืออะไรลูกคำจำกัดความก็คือคำที่แปลว่าคือหมายถึง อันนี้อันนู้น เราง่ายๆอ่ะนักเรียนเอาง่ายๆคำว่า is นี่แหละ is am are verb to be is correct is verb to be เนี่ย ไอ้นี่แหละคือความหมายเรา สมมติว่านักเรียนเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอว่าสลามอะลัยฮันตลาวาฮยา อันนี้คือประโยคที่ง่ายที่สุดครูนัทถอยหลังให้นักเรียนทุกครั้งก่อนที่จะสอนประโยคยาก ประโยคนี้สื่อถึงอะไร ประโยคนี้เนี่ยคนไม่คุ้นเคยอะไรเลยเนี่ยไอ้ข้างหลังมันแปลออกอยู่แล้วมันไม่มี ปัญหาอะไรหรอกมันจะมีปัญหาคือคำหน้าแปลว่าอะไรวะสลับเลยครับเราว่าให้เยอะ นักเรียนแปลได้เลยว่าข้างหน้าเป็นชื่อคน ชื่อสลับเลแปลอีกความหมายนึงคือว่าเขาเป็นครู ถูกไหม ชายหนุ่มที่หน้าตาดีมีรถขับโทรศัพท์มีโปรแกรมไลน์เขาคือมิสเตอร์นะ แสดงว่าไอ้ทั้งหมดที่พูดมาคืออะไรมิสเตอร์นะอันนี้ก็เหมือนกันเอาประโยคข้อหนึ่งนักเรียนดูนะครับ The cutting into living animals for scientific purpose is called นักเรียนขีดเส้นใต้ที่คำว่า is called ขีดเส้นใต้ เรียกว่าซึ่งถูกเรียกว่า vivisection เราแปลไม่ออกเผลอๆเปิดดิกไม่เจออีกเพราะเป็นศัพท์เฉพาะ จักมันคืออะไรจักจักมันคืออะไรคืออะไรคืออะไรตัวอะไร vivisection แปลว่าอะไรแปลไม่ออก เมื่อมันแปลไม่ออกขึ้นมาเนี่ยนักเรียนขีดเส้นใต้ is called ความหมายของมันก็คือตั้งแต่หน้ามาเนี่ยจนถึงหน้า is นี่แหละความหมาย เข้าใจไหม vivisection แปลว่าอะไร Salamale is a teacher แสดงว่า Salamale คือใคร คุณครูก็คือความหมายเดียวกันไหม เดียวกันก็แปลว่าคือไง แปลว่าคือก็นั่นแหละความหมายถูกไหมเออ บางคนเนี่ยแปลอยู่นั่นแหละคุณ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  ผลวีวีหรือเปล่าเนี่ย อันนั้นกีวี นกกีวีก็ไม่ใช่อะไรนะคุณคุณเนี่ยเออจักอะไรนะ สุดท้ายแล้วก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ลูกจะเดาแล้ว อันนี้ความหมายก็คือตัวที่อยู่ด้านหน้า ทั้งหมดเลย vivisection คืออะไรคือการผ่าตัดสัตว์ สิ่งมีชีวิตเพื่อเอาไปทดลองทางวิทยาศาสตร์ ก็นั่นแหละคือคำแปลมัน เข้าใจไหม เราไปเปิดดิกบางทีอาจจะไม่เจอก็ได้เป็นศัพท์เฉพาะของมัน เปิดดิกก็คืออะไรครับการผ่าตัดเพื่อทดลองทางวิทยาศาสตร์นั่นแหละความหมายโอเค นักเรียนเจอแบบนี้มันมีความหมายอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเปิดดิกนักเรียนจะคุ้นเคยกับการเปิดดิกชันนารีจำไว้ว่าในห้องสอบไม่มีดิก เราจะเก่งภาษาอังกฤษขึ้นถ้าเราไม่ใช้ดิกแล้วเดา ถ้าเราเดาความหมายไม่ได้ค่อยไปเปิดดิกในท้ายคือสุดท้ายแล้วถึงจะเปิด นะครับ ท้ายที่สุดถึงจะเปิดดิกถ้าแบบนี้ มีความหมายให้ชัดเจนอยู่แล้วแบบนี้ นักเรียนไม่ต้องเปิดดิกนักเรียนก็ตอบได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะครับว่า vivisection เนี่ยความหมายของมันก็คือหน้าหลังจะเป็นความหมายกันและกัน โอเค เอาง่ายๆพวกนี้เขียนลงไปเพิ่ม นะฮะ สิ่งเดียวกัน นะฮะตัวแทน verb to be นอกจาก is แล้วมีอะไรบ้างก็ต้องไปดู ถือว่าเป็นตัวเดียวกัน นะครับหน้าหลังจะเป็นตัวเดียวกัน สิ่งเดียวกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นความหมายหน้าความหมายหลังก็คืออันเดิมนั่นแหละ อ่าตัวนี้กับตัวนี้เป็นตัวเดียวกัน เป็นต้น ข้อต่อไป การยกตัวอย่างการอะไรก็ช่างมันมียกตัวอย่างนู่นนี่ก็ว่ากันไปเช่น some cell some นะลูก S O M E เซลล์บางเซลล์นั้น motile เราแปล motile ไม่ออก นะฮะเราเจอ I they move around the tissues มันเคลื่อนที่ไปตามรอบๆเนื้อเยื่อ เซลล์บางเซลล์นั้น motile ได้ เช่น ยกตัวอย่างเช่นมันเคลื่อนที่ไปรอบๆเนื้อเยื่อแสดงว่า motile น่าจะแปลว่าอะไร เคลื่อนที่ได้ถูกต้อง อ่ะ ครูนะขอร้องเป็นคำขอร้องของครูนะที่เหลืออ่านเอาได้ลูกครูนะไม่ได้มีช่องว่างแค่ให้เขียนเพิ่มเท่านั้นเอง ที่เหลือนักเรียนอ่านเอาได้เลยเก็บไปอ่านที่บ้านได้ ขอร้องให้นักเรียนทุกคนนะครับขอร้องนะใช้คำว่าขอร้องทำแบบฝึกหัด ต้องทำ ต้องทำนะครับ การที่นักเรียนเรียนเนี่ยเรียนกับครูนะอย่างเดียวเรียนเรียนแล้วก็เฮ้ยครูนะเก่งจังเลยครูนะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นักเรียนชมครูนะไม่ต้องชมหรอก นะฮะได้รับคำชมมาเยอะแล้วว่าหน้าตาระดับนี้นะครับไม่ต่างอะไรจากดาราเกาหลี นักเรียนไปชมตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองจะดีกว่านักเรียนดูอ่ะข้อหนึ่ง filthy ถ้านักเรียนไม่อ่านเลยเนี่ยนักเรียนแปลได้ไหมตรงๆเนี่ย อ่าอาจจะไม่ค่อยรู้อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย สองนักเรียนแปลคำว่า taciturn ไอตัวหนาหนาลูก ไอคำที่ตัวหนาอาจจะไม่ค่อยชัดพยายามดูหน่อยละกัน อาจจะแปลไม่ออกทีนี้นักเรียนลองดูความหมายรอบข้างซิว่ามันแปลไม่ต้องเปิดอีกนะว่ามันแปลได้ไหม อ่าต่อไป deteriorated แปลได้ไหมอาจจะไม่ได้ก็ดูรอบข้างดูมันมี because มีคำอะไรบ้าง barricaded สี่ อาจจะแปลไม่ออกนักเรียนดูคำรอบข้าง นะครับ kind of ข้อห้า ข้อหก arson ข้อเจ็ด อะไร subterfuge แปลว่าอะไรข้อแปด bleaches ข้อเก้า legible แปลว่าอะไร นักเรียนแน่นอนถ้านักเรียนเจอแบบนี้นักเรียนจะทำอะไรเปิดดิกนั่นเป็นนักเรียนจำไว้ว่าถ้าเจอศัพท์ที่แปลไม่ออกให้นักเรียนใช้กลยุทธ์ในใบเนี่ยที่ครูนะให้ไปเนี่ย นะครับ พยายามที่สุด ไม่ได้จริงๆค่อยไปเปิด dictionary ทีหลังไม่งั้นนักเรียนจะเป็นนิสัยเคยตัวเอะอะเปิดดิกเอะอะเปิดดิก ครูนะเรียนภาษาอังกฤษมาเนี่ย ไม่ได้โม้นะพูดจริงๆสมัยครูนะเป็นนักศึกษาเนี่ยครูนะเปิดอีกแทบจะไม่ถึงไม่ถึงห้าสิบครั้งถือว่าน้อยนะเพราะว่าเป็นนักศึกษามาหลายปี เปิดอีกน้อยมากถ้าไม่จำเป็นเนี่ยครูไม่เปิดเลยไม่ได้ครูเก่งนะ แต่ครูหาสิ่งรอบข้างและครูจะแปลความหมายได้อัตโนมัติ เช่น สมัยเด็กครูนะอยู่ม หนึ่งครูจำได้เลยครูขับเอครูนั่งรถทัวร์ผ่านสุรินทร์ ธนาคารกสิกรไทยสาขาสุรินทร์ กสิกรแบงก์หรือไทยฟาร์เมอร์แบงก์ ธนาคารกรุงเทพนะครับ แบงก์ของแบงก์แสดงว่าแบงก์แปลว่าอะไร ธนาคารครูน่ารู้เลยว่าต้องไม่ต้องมีใครสอนถูกไหมไม่ต้องมีใครสอนครูน่าก็รู้ได้อ่ะ Bangkok Bank branch สุรินทร์ธนาคารกรุงเทพสาขาสุรินทร์ branch แปลว่าอะไร สาขาเห็นไหมบางทีอาจารย์ในโรงเรียนอาจจะไม่มีเวลาไปสอนนักเรียนหรอก นักเรียนต้องสังเกตเอง นักเรียนต้องมีตาสับปะรดในการเรียนภาษาอังกฤษต้องดูสิ่งรอบข้างต้องดูคำเชื่อมต้องอะไรหลากหลายครูน่ารู้คำว่า branch โดย ไม่ได้ดูถูกครูบาอาจารย์คืออาจารย์ ศัพท์ภาษาอังกฤษมันเยอะเป็นแสนเป็นล้านอ่ะเขาไม่สามารถสอนเราได้ทั้งหมด นักเรียนต้องฝึกเองอ่านเองด้วยเยอะๆนะครับนักเรียนจะมาเรียนหนึ่งชั่วโมงหนึ่งวันเนี่ยมันไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนลองใช้เทคนิคที่ครูณะสอนไปเนี่ยลองทำแบบฝึกหัดนี้ดูดิว่ามันจะได้เท่าไหร่ สู้นะลูกให้ทำต้องทำหนึ่งถึง ทั้งหมดอะ เอาหนึ่งถึง สิบก่อนลูกเอาหนึ่งถึงสิบก่อน หนึ่งถึงสิบก่อนอ่ะลุย ผิดถูกว่ากันอีกทีนักเรียนต้องมีข้อผิดให้ครูณะตักเตือนให้ครูณะด่าให้ครูณะชี้แจงไม่งั้นไม่มีประสบการณ์อ่ะนักเรียนจะรอครูณะเฉลยรอครูณะเฉลยอย่างเดียวเนี่ยบางคนนั่งเล่นพอให้ทำไปฝึกหัดนี่นั่งเล่นเนี่ยไม่ได้ครับนักเรียนต้องทำด้วย กี่โมงแล้ว พักไหม เหนื่อยยัง อ่ะให้เวลาน้อยกว่าเดิมนะ ห้านาที เดี๋ยวกลับมา โอเคห้ามโดดห้ามหายจะเช็คชื่อตอนท้ายอีก อ่า